สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ไปกันที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สร้างสรรค์ผลงานวิจัยโมเดลต้นแบบนวัตกรรมสัตตวิธีตามแนววิถีใหม่ สู้ภัยโควิด สิบเก้า โดยสามารถนำหลักธรรมไปประยุกต์ใช้ในงานวิจัยได้อย่างสร้างสรรค์ค่ะ พระเทพปวรเมธี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กล่าวถึงผลงานวิจัยโมเดลต้นแบบนวัตกรรมการบริหารจัดการสู้ภัยสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นรูปแบบการนำเสนอกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตามแนววิถีใหม่ New Normal ในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมถือเป็นวิกฤตในสังคม จึงได้ทำวิจัยเชิงวิชาการขึ้น เพื่อรณรงค์ให้นิสิตและบุคลากรในมหาวิทยาลัย ตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาป้องกันมาตรการต่างๆ ให้ครอบคลุมและเป็นประโยชน์รวมทั้งมาตรการเยียวยาเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน สำหรับขั้นตอนวิธีการภายในมหาวิทยาลัยนั้นมี เจ็ด วิธีการ เรียกว่าสัตตวิธีตามแนววิถีใหม่ สู้ภัยโควิด สิบเก้า ประกอบด้วย หนึ่ง วิถีใหม่ที่ใส่ใจในการดูแลสุขภาพให้มากขึ้น สอง วิถีใหม่ที่ใช้การสื่อสารออนไลน์เป็นหลัก สาม วิถีใหม่ที่ใช้การเรียนรู้ออนไลน์แบบผสมผสาน สี่ วิธีการจัดการงานวิจัยและวิชาการวิถีใหม่ที่เน้นการทำงานทางออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ ห้า วิธีการสื่อสารสาธารณธรรมวิถีใหม่ เน้นการมีระยะห่างทางสังคม หก วิธีการแสดงออกถึงน้ำใจคนไทยในวิถีใหม่ ด้วยการแบ่งปันผ่านตู้ปันน้ำใจ และ เจ็ด วิธีการอยู่ร่วมกันในมหาวิทยาลัยตามแนววิถีใหม่อย่างวิถีพุทธ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งอยู่ในกำกับของกระทรวงอว ก็ได้ดำเนินตามนโยบายของภาครัฐ รวมทั้งนโยบายของกระทรวงอวในการที่จะออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส สิบเก้า โดยได้ ออกเป็นประกาศเป็นมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า และก็มีการจัดตั้งศูนย์ ศูนย์ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อมา มาดำเนินการ มีกำหนดมาตรการป้องกันดังกล่าว ในช่วงที่มีมาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ยก็เห็นว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง วิกฤต ควรที่จะมีการทำวิจัยเชิงวิชาการ ก็เลยได้ เสนอโครงการวิจัย เขาเรียกว่าวิจัยภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยก็คือการสร้าง โมเดลนวัตกรรมการ การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัส สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย โดยใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเป็น พื้นที่กรณีศึกษา
สำหรับหลักธรรมที่นำมาประยุกต์ใช้ในงานวิจัยต้นแบบคือสัมมาประธาน ประกอบด้วย สี่ ข้อสำคัญได้แก่สังวรประธาน ปหานประธาน ภาวนาประธาน และอนุรักษณาประธาน อันนี้คือหลักธรรมที่นำไปประยุกต์ใช้งานวิจัยเล่มนี้ ส่วนโมเดลต้นแบบนวัตกรรมการบริหารจัดการสู้ภัยสถานการณ์แพร่ระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า งานวิจัยนี้สามารถตอบโจทย์ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริง ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดได้จาก อีบุ๊ก ใน เฟซบุ๊ก ของวัดมหาจุฬาลงกรณราชูทิศ หรือศูนย์อาเซียนศึกษา มจร ที่มีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ
หลักธรรมที่เสนอในชุดงานวิจัยนี้ ชื่อว่าสัมมัปสัมมประธาน สัมมประธานแปลว่าความเพียร เขาเรียกว่าความเพียรอย่างอุกฤษนะสัมมะแปลว่าความเพียร สัมมประธานนี้ประกอบด้วยส่วนสำคัญสี่ สี่องค์ประกอบสำคัญหรือสี่ข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือสังวรประธาน ก็คือมันเพียรระวัง เพียรระวังอย่าให้การให้เขาเลยติดเชื้อ ไวรัสโควิด สิบเก้า เพียรระวังอย่างไรก็ได้คืออย่าไปเข้าใกล้กลุ่มเสี่ยง อย่าไปในพื้นที่เสี่ยง หรือ ป้องกันตามมาตรการที่ภาครัฐกำหนดอย่างเช่นสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง social distancing อะไรอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่สองเรียกว่าปหานประธานแปลว่า ลดละหรือรักษา ถ้าเกิดมันติดแล้วเราจะทำยังไง ก็ต้องไปรักษาตามมาตรการอย่างเช่นต้องไปกักเก็บตัวเป็นเวลาสิบสี่วันหรืออาจจะมากกว่านั้นหรือจนฝ่าจะรักษาหาย เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นแล้วก็ต้องต้องพยายามรักษาให้หายขาด อันนี้เรียกว่าปหานประธาน ส่วนข้อที่สามก็คือภาวนาประธาน ทำอย่างไรที่จะ สร้างนวัตกรรมมาช่วยป้องกัน มาช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อ มาตรการต่างๆที่ภาครัฐกำหนดเนี่ยอย่างเช่นสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง มันคือมาตรการหรือเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่ง รวมทั้งการฉีดวัคซีน วัคซีนซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีคนสงสัยว่าจะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีนะ ก็ ก็ไม่ต้องสงสัยหรอกก็คือต้องฉีดนั่นแหละ <laughs> ฉีดเพื่อจะได้ให้เกิดอะไรภูมิคุ้มกันหมู่ ฉีดดีกว่าไม่ฉีด แล้วก็ไม่ต้องรอว่ามันเป็นชนิดไหน ชนิดไหนมาก็ฉีดชนิดนั้นแหละเพราะว่า ประสิทธิภาพคงไม่ต่างกันเท่าไหร่ เป็นการป้องกันก็เรียกว่าป้องกันคือหรือไม่ก็เป็นการลดความเสี่ยงอย่างหนึ่งอันนี้เรียกว่าการหานวัตกรรมมาเพื่อเพื่อป้องกัน ส่วนข้อที่สี่คืออารักขณาอารักขณาประทานก็คือพยายามรักษามาตรการต่างๆที่เขากำหนดเนี่ย ให้มันดำรงคงอยู่ หรือไม่ก็ต่อยอดพัฒนาให้มันมีพัฒนาการมากขึ้นเพื่อจะได้ไม่ให้มีปัญหาในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่า สัมมัปปทานเนี่ยก็มีอยู่สี่ข้อ หนึ่งก็คือเพียรระวัง สองเพียรละ ละก็คือรักษานั่นแหละ แล้วก็สามเพียร เพียร หานวัตกรรมใหม่ๆเอามาป้องกัน แล้วก็สี่ก็คือรักษารูปแบบวิธีการที่จะให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า อันนี้คือหลักธรรมที่นำไปประยุกต์ในงานวิจัยเล่มนี้นะ